ดูสดพรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดเก้า ดูสดช่องสามออนไลน์ช่องสามสดตอนนี้ดูละครพรหมลิขิตวันนี้ ดูสดพรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดเก้า ดูสดช่องสามออนไลน์ช่องสามสดตอนนี้ดูละครพรหมลิขิตวันนี้ หลังจากที่ทำคนที่ดูสดพรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดแปด ช็อกไปแล้วทั้งพระนครหลังจากขุนหลวงท้ายสระได้ส่ง ยอดหรือจอร์จฟอลคอนหรือหลวงชิดภูบาลไปสอดแนมเรื่องกบฏ ทว่าจอร์จฟอลคอนกลับถูกทำร้ายกลับมากระทั่งได้มาสั่งเสียเรื่องครอบครัวให้กับทางพ่อฤทธิ์ให้ดูแล ท้าวทองกับม้าผู้เป็นแม่ด้วยหลังจากที่จอร์จตาย แต่ดูสดพรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดเก้า วันนี้วันที่เจ็ดพฤศจิกายนหกสิบหกไม่รู้ว่าจะมีช็อกเรียกน้ำตาอะไรเพิ่มเติมไหม ก็ต้องไปลุ้นกันต่อในพรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดเก้า ซึ่งเรื่องย่อละครพรหมลิขิตวันนี้บอกเลยว่าน่าจะโดนใจแฟนๆละครหลายๆคนเพราะแม่กลิ่นน้ำตาลพิจักขณาวงศารัตนสินกำลังจะโดนแม่นายพุทธตาลเบลล่า ราณีแคมเปญยุมหัวแล้วเจ้าค่ะเรื่องย่อพรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดเก้า หลังจากที่พุทธตาลจะนำเงินมาไถ่สร้อยที่จำนำกับยายกุย ต้งเหน่ง รัดเกล้าอามรดิตแต่พบว่าถูกแม่กลิ่นขโมยเอาไปขายแล้วทำให้พุทธตาลโกรธมาก เลยพุ่งไปกระชากแม่กลิ่นเรียกว่าพร้อมบวกเต็มที่ยายกุยรีบเข้ามาห้ามไว้ก่อนจะสั่งโบย แม่กลิ่นเธอยิ่งเกลียดชังพุทธตาลมากขึ้นเธอสาบานว่าจะจองเวรพุทธตาลตลอดไป ขณะที่พ่อฤทธิ์โป๊บธนวัฒน์วัฒนพูดเริ่มรู้สึกดีกับพุทธตาล จึงมาชวนเธอไปขึ้นทะเบียนไพร่ในสังกัดพ่อของตนกันไม่ให้เธอโดนรังแกและอาสาพาพุทธตาลไปตลาดณตลาดแม่กลิ่นบังเอิญเจอกับขามไผ่วิสรุตหิรันบุตรผัวของอึ่งบ่าวในเรือน พุทธตาลที่ติดการพนันจนเอาเมียตัวเองไปขายแม่กลิ่นเห็นพุทธตาลมากับพ่อฤทธิ์ก็แค้นใจ และยิ่งไม่พอใจเลยยุยงให้ขามเข้าใจผิดคิดว่าพุทธตาลจะยุให้อึ่งมีผัวใหม่เป็นพี่เพิ่ม รอนภัทรพลโตอุ่นสั่งให้ขามจัดการพุทธตาล ส่วนคุณหญิงการะเกดเบลล่าราณีแคมเปญได้พบพุทธตาลอีกครั้ง สองคนคุยเรื่องภูมิหลังจนรู้ว่าเป็นญาติกันการะเกดบอกกับพุทธตาล ว่าความรักทำให้ปรับตัวอยู่ที่นี่ได้อย่างมีความสุข ขณะที่พุดตานไม่เชื่อเพราะเธอไม่เคยมีความรักและไม่เคยรักใครมาก่อน ตารางพรหมลิขิตออกอากาศที่ได้จัดใหม่นั้นสามารถกางปฏิทินดูสดพรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดเก้า ได้ตามเลยเลยหนาอเจ้า ซึ่งในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นพรหมลิขิตจะออกอากาศในวันอังคารที่ เจ็ด และ วันพุธที่วันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และในสัปดาห์ถัดไปจะออกอากาศในวันจันทร์ที่ สิบสาม วันอังคารที่ สิบสี่ และ วันพุธที่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สัปดาห์ถัดไปจะออกอากาศในวันจันทร์ที่ ยี่สิบ วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด และวันพุธที่วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และปิดท้ายด้วยเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะออกอากาศในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด วันอังคารที่ ยี่สิบแปด และวันพุธที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สามารถรับชมถ่ายทอดสดพรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดเก้า ได้ทางช่อง สาม และแอป สาม พลัส เวลา สองทุ่มครึ่ง ได้เลยหนาอเจ้า มากกว่ามากกว่ามากกว่าดูสดพรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดเก้า น้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่า พรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดเก้า รับชมถ่ายทอดสด พรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดเก้า รับชมถ่ายทอดสด พรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดเก้า รับชมถ่ายทอดสด